สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมกะลาตาเดียวนะคะ อันนี้เป็นกะลาตาเดียวที่ สะสมอยู่ เก็บเอาไว้นะคะ กะลาตาเดียวอะค่ะ เขาจะมีหนึ่งตาแล้วก็หนึ่งปากนะคะ ด้านที่เป็นรูค่ะ เราจะเรียกว่าปาก นะคะ ปากนี่เอาไว้สำหรับให้รากอะค่ะ งอกขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นต้นมะพร้าวนะคะ อย่างใบนี้ สังเกตเนาะตาเขาจะใหญ่มาก แล้วก็ทรงกลม สวยมาก เส้นด้านหลังเนี่ยค่ะ สามเส้นเห็นไหม จะเรียกว่าตัวผู้ ตัวผู้จะมีเส้นสาแหลก เราเรียกว่าเส้นสาแหลกนะคะ มีสามเส้น นะคะ ส่วน มีตัวผู้แล้วต้องมีตัวเมีย ตัวเมีย จะมีเส้นสาแหลกสองเส้นนะคะ เดี๋ยวหาให้ดู เนาะ ใบนี้ สาแหลกสองเส้นนี่คือจะวิ่งตัด กลางลูกเลย เห็นไหมคะ เนาะ ใบนี้น่ารักมากเลย กลมมากเลย สวยมาก แล้วก็จะมี ทรงสวย ทรงนี้ ไม่น้อยไม่ค่อยมี ไม่ค่อยได้มาบ่อยๆ อันนี้ค่ะ เราเรียกว่าทรงดอกบัว ลักษณะจะเหมือน ดอกบัวเลย ดอกบัวตูม ซึ่งปกติอะค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นทรงกลมๆ แป้นๆ เนาะ อันนี้เห็นไหม อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สะสมเอาไว้ เดี๋ยวคลิปหน้ามี แปลกๆนะคะ เดี๋ยวจะเอามาฝาก ขอบคุณที่รับชมค่ะ